สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ของ SquidMan.ExE นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์พร้อมกันทีเดียว สอง ตัวเลยครับ ซึ่งมีหน้าที่คล้ายๆกันครับ แต่ต่างกันนิดหน่อย Multi-function Sterilizer นะครับ เป็นเครื่องฆ่าเชื้ออุปกรณ์ที่เราพกพาในชีวิตประจำวันชิ้นเล็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือนาฬิกาธนบัตร หน้ากากอนามัย หรือจะเป็นพวกหูฟังของที่เราพกติดตัวในกระเป๋าอะครับผมบางทีเราไม่มั่นใจว่าระหว่างที่เราพกไปหรือว่าผ่านมือคนอื่นมาเนี่ยมันมีเชื้อหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยครับเราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียกันนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องทีละกล่องนะครับ ว่าในแต่ละกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวทีละตัวแล้วกันนะครับ มาดูกันครับ ผมขอเริ่มจากกล่องเล็กตัวนี้ก่อนละกันครับ ตัวนี้เป็น multi-function sterilizer นะครับ ในสเปคเขียนไว้ว่าใช้ไฟ ห้าโวลต์ สอง แอมป์นะครับ แล้วก็มีรังสีอุลตราไวโอเลตด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะไม่สามารถที่จะทำงานไปแล้วก็เปิดดูการทำงานไปด้วยนะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับก็คือให้รังสีอุลตราไวโอเลตนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาทั่วเลยครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อโดยไม่มีมุมอับนะครับ พกพาง่ายครับ ใช้ไฟ ห้า โวลต์ มีไฟ status นะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มเดียวในการทำงานครับผม เดี๋ยวมาลองเปิดกล่องกันดูครับ เปิดมาอ๋อนึกว่าแท็บเล็ตนะครับ หน้าตาเหมือนแท็บเล็ตเลย เอาเป็นกล่องเบาๆเองครับ โอ้ มีซองใส่มาด้วย อันนี้เป็นคู่มือนะครับ ภาษาจีน มีภาษาอังกฤษ อ้อ มีภาษาอังกฤษด้วยครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับหลังกล่องนะครับ ที่เขียนคำอธิบายไว้ว่าใช้การทำงาน แปด นาทีนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันสามารถที่จะเพิ่มกลิ่นลงไปได้ด้วยนะครับ โดยการหยดน้ำมันอโรมาลงไปครับ น่าสนใจดีนะ ในกล่องที่เขาให้มาก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับ เป็น ไมโคร ยู เอส บี แล้วก็ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับสำหรับเช็ดอุปกรณ์ต่างๆ พอเราจะใช้งานนะครับ ก็ลองเปิดฝาเครื่องดูครับ ในอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับ มีแค่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าหยดน้ำมันอโรมาลงไปได้ถึง สี่ หยดครับ ซึ่งผมอาจจะไม่มีน้ำมันอโรมานะครับ ก็เลยขอฆ่าเชื้ออย่างเดียวดีกว่า หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะแกะซอง ในนี้มีสาย ยู เอส บี แถมมาให้ครับ ก็เอามาใช้ซะเลย เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เข้ากับตัวหม้อแปลงก็ได้นะครับ หรือจะเป็น power bank ก็ได้ครับผม เวลาเอาไปฆ่าเชื้อนอกสถานที่นะครับ เช่นที่ออฟฟิศหรือที่ไหนก็ได้ครับ เราต้องการที่จะพกพาไปฆ่าเชื้อบริการให้กับคนอื่น ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน โอเค เจอช่อง ยู เอส บี ละ เสียบเข้าไปครับ ระหว่างที่มัน standby นะครับ มันจะขึ้นไฟสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็ให้เราเอามือถือเนี่ยครับ ใส่เข้าไปในช่องแบบนี้ครับ นี่ขนาดมือถือผมนี่ใหญ่มากนะครับ พร้อมเคสด้วยอะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ drop ลงไปแบบนี้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ ปิดฝาให้สนิทนะ เพราะว่ามันจะมีแสง ยู วี นะครับ อาจจะทำอันตรายกับผิวหนังของเราได้นะครับผมระหว่างทำงาน หลังจากนั้นครับ เราก็กดสวิตช์ครับทำงาน แค่นี้เองครับ ระหว่างที่เครื่องทำงานครับ ไฟสีเขียวตรงนี้ก็จะกระพริบนะครับ เป็นจังหวะ ระหว่างนี้เราสามารถไปทำอะไรก็ได้ครับ แปด นาทีครับ ในนี้เขียนไว้ เนี่ยครับ ในคู่มือมันจะเขียนว่าใช้เวลาทำงานอยู่ประมาณ แปด นาทีนะครับ ระหว่างที่เจ้าไฟสีเขียวเนี่ยครับ กระพริบอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยระหว่างนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นได้เลย เดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ พอมันทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟจากสีเขียวมันก็จะเปลี่ยนสีแดงครับ ก็คือพร้อมทำงานนั่นเอง เราก็สามารถที่จะเปิดฝาออกครับ แล้วก็หยิบโทรศัพท์ไปใช้งานได้เลยนะครับ เรียบร้อยสำหรับการใช้เจ้ากล่องเนี้ยครับ บางคนสงสัยว่ามันจะมีอันตรายหรือเปล่า มันก็จะคล้ายๆกับการนำกล่องเนี้ยครับ เอาไปตากแดดครับผม เหมือนกับเราเอาโทรศัพท์มือถือเอาสิ่งของต่างๆใส่ไว้ในกล่องพลาสติกใสครับ แล้วก็เอาไปตากแดดหรือทิ้งไว้หน้ารถเพื่อฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับ แต่ในสำหรับคนที่ไม่สะดวกหรือทำในร่มเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะใช้เจ้ากล่องตัวนี้ครับ ในการฆ่าเชื้อได้ นอกจากโทรศัพท์มือถือแล้ว มันยังสามารถใช้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อสิ่งที่พกพาในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ธนบัตร เหรียญต่างๆ บัตรต่างๆ หรือนามบัตรที่ผ่านการสัมผัสด้วยมือเป็นประจำ แว่นตา แปรงสีฟัน อุปกรณ์ขนาดเล็กที่ต้องผ่านการใช้มือจับบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งหน้ากากอนามัยก็ยังสามารถใช้ฆ่าเชื้อได้ อย่าลืมว่าหน้ากากอนามัยมีมุมที่ซับซ้อนนะครับ อาจจะต้องคลี่ให้มันแผ่นิดนึงเพื่อใช้ในการฆ่าเชื้อ อาจจะไม่สมบูรณ์ซะทีเดียว แต่ก็ถือว่าฆ่าเชื้อได้ครับ ถัดมานะครับ กล่องนี้จะใหญ่กว่ากล่องเมื่อกี้หน่อยนึงครับ แถมมีระบบ Wireless Charging มาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเสียงบอกการทำงานด้วยครับผม อันนี้เขาเขียนนะครับว่าสามารถฆ่าเชื้อโทรศัพท์มือถือ แปรงสีฟัน เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็ก หรืออุปกรณ์ชิ้นเล็กๆครับผม อันนี้ก็จะดูใหญ่กว่ากล่องที่แล้วหน่อยนึงนะครับ มี UV lamp นะครับ สี่ จุด แล้วก็ไฟฆ่าเชื้อนะครับ อีก สอง จุด นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สายด้วยครับสำหรับมือถือที่ support นะครับ นี่ครับ มีชาร์จไร้สาย มีเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มเดียวในการทำงาน แล้วก็ใช้กับอุปกรณ์ได้หลากหลายมากขึ้น เดี๋ยวลองมาแกะกันดูครับผม พอแกะออกมานะครับ อันนี้พิเศษกว่านะครับ มีหม้อแปลงแถมมาให้ด้วย แล้วก็สาย ยู เอส บี ครับ ตัวกล่องนะครับ น่าจะเท่ากับกล่องที่แล้วหรือเปล่า ลองแกะดู แล้วก็มีคู่มือครับ ในกล่องไม่มีอะไรมาให้พิเศษนะครับ ตัวคู่มือที่แถมมานะครับ มีภาษาอังกฤษให้ด้วยครับ อ่านง่ายเลยทีเดียว แม้กล่องด้านขวานะครับ จะดูใหญ่กว่ากล่องด้านซ้าย แต่พอลองเปิดดูครับ ก็จะพบว่ากล่องนี้จะมีความลึกมากกว่าหน่อยนึงครับ ส่วนกล่องนี้เนี่ย จะตื้นกว่าหน่อยนึง แล้วก็มีความกว้างกว่าหน่อยนึงครับ แต่ก็จะมีชาร์จไร้สายมาให้นะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ ฆ่าเชื้อใหญ่ๆเลย ทุกมุมนะครับ จะต่างกันตรงที่จุดสังเกตนะครับ กล่องสีดำอันนี้จะมีไฟฆ่าเชื้ออยู่สองฝั่งครับแบบนี้ นี่ครับ เป็นหลอดไฟ ยู วี นะครับ ส่วนอันนี้ครับ จะมี ทั้งหมดหกหลอดนะครับ ทั้งหลอดเล็ก และก็หลอดใหญ่ครับผม เดี๋ยวเรามาลองเสียบใช้งานกันดูดีกว่าครับ โดยการเอา สาย ยู เอส บี ครับ เสียบที่ข้างหลังเครื่องแบบนี้ อีกด้านหนึ่งก็จะเสียบกับ power bank ก็ได้ หรือจะเสียบกับหม้อแปลงแบบนี้ก็ได้ครับ โอเค แล้วก็มาใช้งานกัน พอเราเอามือถือวางลงไปครับ มันก็มีขึ้น อ่า wireless charging ขึ้นมาครับ
Start charging.
โอ้สะดวกทีเดียว แบบนี้ก็ชาร์จอัตโนมัติไว้ได้เลย ตรงสวิตช์ตรงนี้ครับ พอเรากดไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นครับ ให้ เราใส่ของลงไปนะครับ
It's going to start disinfecting.
แบบ นี้
Please put your items in a container.
เราก็จะเอามือถือครับ วางลงไปตรงกลางครับผม แล้วมันก็จะขึ้นชาร์จเหมือนเดิมนะครับ ชาร์จไร้สาย
Start charging.
แล้วเราก็ปิดฝาลงครับ ไฟทำงานมันจะขึ้นนะครับ แบบนี้เราควรปิดครับเพื่อความปลอดภัย สังเกตว่าฝามันจะมีความโปร่งแสง แล้วเราก็จะมองเห็นทั้งหมดนะครับ การทำงานของมัน ถือว่าสะดวกดีครับ อ่า เมื่อกี้มันก็จะมีเสียงเตือนนะครับว่าจะเป็นการทำความสะอาดนะครับ ฆ่าเชื้อขั้นที่สอง สังเกตว่าไฟนะครับ จะเพิ่มขึ้นมาสี่ดวงครับ เมื่อกี้ไฟสว่างแค่สองดวง คราวนี้ไฟสว่างสี่ดวงเลยครับ รอบเครื่องเลย พอมันทำงานเสร็จนะครับ มันก็จะมีขึ้นเตือนนะครับว่าทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้ปิดการทำงานหยิบโทรศัพท์ออกได้เลยครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้โทรศัพท์ของเราก็จะ
Charging complete.
ผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อย เมื่อสักครู่นะครับ ผมลองวัดขนาดนะครับของถาดสองอันนี้ว่าต่างกันยังไงนะครับ ปรากฏว่า ถาดอันนี้ครับมีความลึกมากกว่า ส่วนถาดอันนี้นะครับ มีความยาวเนี่ยส่วนนี้มากกว่าหนึ่งเซนติเมตรครับผม ซึ่งจุดสังเกตนะครับ ข้อแตกต่างคือเจ้าเครื่องฝั่งนี้เนี่ยครับ ก็จะมี Wireless Charging ครับ แบบนี้ครับ
Start charging.
สามารถชาร์จไร้สายได้ แล้วก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้นานกว่าครับ คือมีจังหวะฆ่าเชื้อสองจังหวะ แล้วก็จุดของไฟเนี่ยก็จะอยู่รอบกว่า ส่วนเจ้าเครื่องนี้เนี่ยครับ จุดแตกต่างก็คือมันมีถาดที่ลึกกว่านั่นเองครับผม ในการใส่อุปกรณ์ที่มีความหนาอย่างเช่นแว่นตาอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะใส่เข้าปิดฝาได้ ปิดได้สนิทเลย ในขณะที่อันนี้ครับ ใส่ไปแล้ว ปิดฝาไม่สนิทครับ แบบนี้เลยครับ ซึ่งก็เป็นข้อแตกต่างกันนิดนึงเหมือนกันนะครับ เรียกว่าสูสีกันเลยแล้วกัน ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรครับ อย่างแปรงสีฟันอันนี้จะใส่เข้าไปตรงๆไม่ได้ครับ ต้องหงายขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ปิด แต่ฝั่งนี้ครับ เนื่องด้วยมันยาวกว่า มันก็เลยใส่ลงไปได้พอดีครับ แล้วก็ปิดฝาได้เลย อย่างอันนี้นะครับ ใส่หน้ากากอนามัยลงไป จะสังเกตว่าตรงหัวมันจะติดนิดนึงนะครับ จะห่อๆหน่อยๆ อย่างนี้ครับ แต่พอมาใส่ด้านนี้ปุ๊บ มันจะลงตัวลงไปพอดีครับ มันเหมาะกับการใช้งานต่างกันนะครับ อันนี้จะเหมาะกับการใช้งานกับพวกมือถือครับ
Start charging.
ที่มีเคสหนาๆแบบนี้ครับ คือสามารถที่จะใส่ได้สบาย
Charging complete.
แล้วก็มีชาร์จไร้สายในตัว ส่วนอันนี้จะไม่ค่อยมีความซับซ้อนครับ พกพาสะดวกดีด้วย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอุปกรณ์ฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี ไม่แน่ใจว่าชอบฝั่งไหนมากกว่ากันครับ ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ ส่วนตัวผมมองว่ามันใช้งานได้ทั้งคู่ครับผม ทีนี้เราจะเลือกเอานะครับ ว่าเราจะชอบความลึก หรือเราจะชอบความยาวของช่วงตรงนี้ที่มีมากกว่าครับ อันนี้ใส่ได้เกือบพอดีเห็นไหม ส่วนนี้จะใส่ก็จะเหลือบนนิดนึงครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เหลือไม่ถึงเซนติเมตร แต่นี้ใส่ลงไปก็จะเหลือประมาณหนึ่งเซนครับ ในแง่ของจุดฆ่าเชื้อที่มันมีไฟนะครับ เยอะกว่านะครับ ด้านนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะมีเพียงแค่สองหลอดครับ แต่ก็จะอยู่ด้านข้างเลย ซึ่งเป็นจุดใหญ่นะครับ ในการฉายรังสีเข้าไป ชอบฝั่งไหนมากกว่ากันก็ลองคอมเมนต์มาทักทายกันดูครับ หรือมีอะไรที่ถามนะครับ เกี่ยวกับเจ้าเครื่องสองตัวนี้ก็ลองถามกันมาในคอมเมนต์ดูได้ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ